ทิม พิธาส่งดอกไม้ Happy Birthday แอฟ ทักษอรแถมอวยพรหวานฉ่ำมีโมเมนต์ดีๆมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกันอีกแล้วล่ะค่ะ หลังวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงอวยพรวันเกิดกันอย่างอบอุ่น และก็มีนักการเมืองดังอย่างทิม พิธานั้นที่ได้อวยพรวันเกิดให้กับแอฟด้วยเช่นเดียวกัน กับการส่งช่อดอกไม้สีหวานสีโอโรสกับดอกกุหลาบสีขาวมาให้เธอ พร้อมข้อความ Happy Birthday และด้านสาวแอฟก็ได้ลงภาพช่อดอกไม้ใน IG Story พร้อมกับคำขอบคุณและแท็ก IG ถึงทิม พิธา จากนั้นทิม พิธานั้นก็ได้โพสต์ตอบกลับบน IG Story ของตัวเองเช่นเดียวกัน และก็อวยพรกลับอีกครั้งด้วยประโยคที่ว่า May happiness bloom in your heart all year long ขอให้ความสุขบานสะพรั่งอยู่ในใจตลอดทั้งปี ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและก็เป็นมิตรภาพที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยโผล่คอมเมนต์เช่น ว่าแต่เพื่อนกันเขาส่งดอกไม้ให้กันด้วยหรอ กัปตันเรือกลับเรือเมื่อเช้าอยู่บนเรือนนสลับเรือแทบไม่ทัน เลือกสักคนค่ะแม่เหนื่อยเชียร์ด้อมส้มอย่างเราหยุดจินไม่ได้จริงๆเป็นต้น ดอกไม้นี่ก็ช่อโตมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังให้แม่แอฟ ทักษอรด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ